มันไอแล้วมันขึ้นไอแล้วเป็นไงนะไอปุ๊บหูอื้อปั๊บ
จามตอนแรกมันจามเออ
จามเหรอ จามแล้วหูอื้อ เส้นหูอื้อมันก็เส้น แนวหูมันจะมีเส้นหนึ่งตรงนี้อ่ะ
นี่แหละ มันเหมือนมันจะโล่งมันก็ไม่โล่งอ่ะ
อ๋อ
ปกติมันจะมีลมออกหูอะ
อันนี้
ตอนนี้ไม่มี
กดนี่เจ็บไหม โดนไหมเนี่ย
มันรู้สึก
รู้สึกนะเป็นกระดูกชิ้น
เออ
C2 อ่ะ
เป็นตามวัยแล้ว
กดแล้วแก้หูอื้อได้ ล็อกอย่างนี้นะ กดเข้าไป เจ็บไหม แล้วก็
เจ็บเจ็บ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หลายคนเลยมาวันนี้หูอื้อเลยขยับมาหน่อยหนึ่งนะตรง transverse นะ transverse process เจ็บไหมเนี่ย
ไปขึ้นอีกหน่อย
ก็คือจุดเมื่อกี้
อ่าอ่านั่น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 ตรงนั้นแหละ
นะจุดเนี้ยนะ พอโมไปได้จุดนี้ก่อนก็ พอช่วยได้บ้างนะเราค่อยไปกดไอ้กล้ามเนื้อ suboccipital
ดูแทน
นะหูอื้อเป็นกันเยอะมากนอนไม่หลับก็จุดคล้ายๆกันนะนอนไม่หลับหูอื้อ กินไม่อร่อย แล้วก็จมูกไม่ดี
อันนี้มัน
เส้นเดียวกัน
ขึ้นมาตรงคิ้วเลยนะ
คล้ายๆกันคนที่ไปคิ้วเลยเหรอ
เออ
ตาไม่ตาฝ้าฟางด้วย นะเป็นกันเยอะมากโอเค